ไม่ยังบัดเนี่ยคือมีกางเต็นท์พร้อม เพิ่นเฮ็ดหยัง ฮะ ฮะ เพิ่นเป็นบุญนี่หยังบัดเนี่ยคือมีกางเต็นท์พร้อม นะ <laughs> เพิ่นเป็นบุญหยังคือมีกางเต็นท์พร้อมนะหรอกพุ่น <laughs> คือแซวแซวอยู่เถอะเลย คือแซวแซวอยู่ พ่ออยู่บ่ล่ะ ฮะ ปัจจัยพ่ออยู่บ่ เออมันเหลือ <laughs> แหงบ่มีอยู่ ครูบาเพิ่นก็สิมาเพิ่มอีกอยู่ดอก อืม เศร้านึงนี่ละ เออ ได้ล่ะ เออว่างไว้บ่ เออก็บ่เอาใส่ได้ใส่เออใส่ได้ถุงน่ะว่างใส่หั่นล่ะสิบอกเราเออนั่นล่ะ โอ้ไม่ไม่ไม่ตู้สมบันมึงโน่เพิ่นมีพี่น้องขายนี่เด้ นี่เอาในใส่นี่ ยายสมวัดสีชมพูตัวนี่อ่า มาว่างไว้นี้ อืม เออนั่นละ จังสิใส่ได้ นี่ โอ้มีหบการ์ตูนพร้อมสงสัย นั่น น่าอายบ่ว่าบ่ว่าเฮ็ดบุญบ้านเกิดดอกเฮ็ดบุญธรรมดาค่อยนี่ละ อืม อืม ไม่ก็มาทางนอกเถอะ เออ กลับมาจากสอบ ธรรมศึกษา ที่โรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษาโพคำอนุสรณ์ เจ็ด ธันวาคมสองห้าหกหก แม่ตู้สมซี่สมเพิ่นฝากยาสีฟันกับ สบู่แอนตาเซน อิหยังพ่อใหญ่ฮีโน่ มาให้ว่าซั่น เพิ่น